สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกและท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับขณะนี้เราอยู่กันที่ตลาดคุณยายไฮโซนี่นะครับตัวจริงเสียงจริงของคุณยายไฮโซนะครับและวันนี้ก็มีผู้ชมและก็ผู้ฟังที่ติดตามทางเพจเดียวข่าวภูธรก็มาร่วมกันจับจ่ายซื้อของกันเป็นจำนวนมากแต่ว่าในช่วงสายแล้วก็เลยลดน้อยไปหน่อยเพราะคนเขาทำงานเยอะถ้าช่วงเช้าแล้วคนจะเยอะนะครับ คุณยาย ที่มาที่ไปของคุณยายไฮโซที่มาขายที่นี่คือ เมื่อไหร่ยังไง
อ๋อ ลูกสาวเป็นคนจัดตลาดค่ะสาเหตุของการจัดตลาดก็คือคุณแม่เนี่ยเป็นผู้สูงอายุแล้วมาช่วยงานผู้สูงอายุของจังหวัด
อ๋อ
ที่ผู้สูงอายุเขาไม่มีไม่มีรายได้ไม่มีงบประมาณที่จะพาไปกิจกรรม คุณดันเขาก็เลยทำตลาดนัดคุณยายไฮโซเพื่อรายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยสนับสนุนกิจกรรมของผู้สูงอายุจังหวัดกาญจนบุรีค่ะอันนี้แล้วเขาก็บอกว่าอยู่กับคุณตาคุณยายทั้งนั้นเลยที่ศูนย์น่ะก็เลยคิดขึ้นมาว่า ตรงตรงเนี้ยเราทำตลาดก็เพื่อคุณตาคุณยายเรามีรายได้ก็เพื่อคุณตาคุณยายตั้งมาเลยตลาดคุณยายไฮโซก็นึกถึงผู้สูงอายุของจังหวัดกาญจนบุรีนะคะเป็นที่มาที่ไปแล้วตลาดเนี้ยลูกสาวเป็นผู้บริหารค่ะ
อ๋อ
อ่าที่เป็นผู้จัดนะคะอ่าจะเป็นผู้
ก็ก็ฝากฝากไว้ด้วยฝากไว้ทั้งฝากทั้งฝากทั้งฝาก
ค่ะ
ว่าตลาดนัดเนี่ยเราจะมีทุกวันที่เท่าไหร่
อ๋อตลาดนัดเราเรียกว่าตลาดนัดใหญ่ตรงข้ามศาลากลางนะคะ
เออ
จะมีเอ่อทุกเดือนละหนึ่งครั้ง
อืม
วันพฤหัสกับวันศุกร์ต้น
ระหว่าง อ๋อ
ต้นเดือน
อ๋อ
สัปดาห์แรกของเดือนจะมีตรงนี้แล้วเวลาเข้ามาตลาดคุณยายไฮโซนะดูตามเสาค่ะจะบอกเลยว่านัดต่อไปวันที่เท่าไหร่
อ๋อ อ๋อ
อ่าจะบอกอย่างนั้นเลยนะคะว่านัดต่อไปวันที่เท่าไหร่แล้วสินค้าเนี่ยจะเป็นสินค้าราคาถูกแล้วสินค้าจะไม่ซ้ำกันจะมีแม่ค้าอย่างหนึ่งก็จะเป็นแม่ค้าเจ้าเดียวเราจะไม่ให้ซ้ำกันนะคะเพราะฉะนั้นสินค้าจะหลากหลายราคาถูกแอบแอบแอบคุยหน่อยได้ไหม
ได้
เสื้อผ้าของเราเนี่ยนะคะลูกค้าของเราอยู่กรุงเทพค่ะ
อ๋อ
โทรศัพท์มาซื้อครั้งเดียวติดใจซื้อโทรศัพท์มาเรื่อยเลย
อืม
แล้วให้ถ่ายภาพส่งให้ดูโอนเงินมาเราต้องส่งนะตลาดคุณยายไฮโซนี่ลูกค้าอยู่ทั่วนะคะค่ะแล้วก็มีสินค้าดีๆเยอะอย่างที่เราถือเนี่ยก็เป็นขนมไข่ไทยไม่หวานจัดค่ะ
อ๋อ อืม อืม
ค่ะอย่างไข่กับน้ำพริกนี่ก็จะมีแค่ตลาดคุณยายไฮโซไม่มีวางขายตลาดอื่นค่ะเออ
แล้วเนี่ยอย่าง อ่ะ อ๋อครับ
อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ
แล้วอย่างอย่างอย่างไตปลาแห้งนี่มาจากไหน
อ๋อไตปลาแห้งน้องเขาเนี่ยน้องเขาอยู่เอ่ออะไรนะทางทางหนองขาวทางอะไรนะคะแต่ว่าเขาเป็นคนใต้เพราะฉะนั้นเขาก็ก็ชำนาญกับการทำไตปลาแห้งไตปลาน้ำไตปลาแห้งแล้วของเขาขายนี่ลูกค้าเขาเยอะมาก
อ๋อ โอ้
เนี่ยลูกค้าเยอะมากเลยไตปลาแห้งเนี่ยแต่ไปไตปลาน้ำก็มีนะคะถ้าขึ้นเที่ยวว่าครัวปังปอนรีสอร์ทน้องก็มีรีสอร์ทด้วยแต่ก็
อ๋อ
ก็มาขายไตปลาเพราะว่าลูกค้าของเขาเยอะมากค่ะ
โอ้ไม่ธรรมดานะอ๋อไม่ธรรมดา
ค้าเยอะ มากค่ะวันนี้จ้ะ
ครับวันนี้ก็รู้สึกว่าทุกท่านได้รับฟังรับชมแล้วก็ คงคิดว่าจะท่านจะมาสนับสนุนกับตลาดนัดไฮโซเพียงเดือนละหนึ่งครั้งเท่านั้นจากต้นเดือนของทุกๆเดือนนะครับท่านมาได้
แต่นัดนี้จะเป็นนัดพิเศษ
นัดพิเศษ
ที่เราจัดนัดเพื่อรองรับ คุณครูของจังหวัดกาญจนบุรีของเรา เพราะวันนี้เราทราบว่าคุณครูเข้ามาในเมืองกันเยอะ เราก็จัดตลาดไว้รองรับคุณครูของเราเราเพราะคุณครูมาประชุมสหกรณ์ไงคะเราก็กลัวว่าคุณครูจะท็อกไม่ถูกใจ เราก็เลยเปิดตรงนี้เพื่อรองรับคุณครูของจังหวัดกาญจนบุรีด้วยนะคะค่ะเพราะฉะนั้นคุณครูที่ฟังที่ชมอยู่นะคะหากว่าท่านประชุมเสร็จเรียบร้อยแล้วจากสหกรณ์นะแวะคุณยายไฮโซสักนิดหนึ่งเพราะคนที่พูดนี่ก็สายเลือดครูนะคะอดีตค่ะอดีตเป็นคุณครูอยู่โรงเรียนเขาดินวิทยาคารค่ะอยู่เขตหนึ่งนะคะค่ะแต่ขอเชิญทั้งสี่เขตเลยนะคะเขตหนึ่งเขตสองเขตสามเขตสี่ค่ะมาอุดหนุนครูด้วยกันค่ะ